อีกสักคลิปนะครับเรื่องของอ่างล้างมือ ในคลิปที่แล้วนี้ผมมา บอกว่าผมได้มีการปรับเปลี่ยนจาก อ่างล้างมือที่เป็นแบบเท้าเหยียบแบบเดิมที่ผมเคยลงคลิปไว้กันก่อน แล้วก็ซื้อเจ้าตัวนี้มา แล้วคราวนี้ ผม ก็หาเวลา ติดตั้งมันจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วคราวนี้ วันที่ผมซื้อมาเนี่ยผมก็จะซื้อเดี๋ยวผมจะพาไปดูถังบนดินด้านนอก แต่ว่าตอนนี้มันจะออกมืดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวคุยกันด้านในก่อน ผมซื้ออ่างตัวนี้มาผมแจ้งราคาไปเรียบร้อยในคลิปก่อน แล้วก็ซื้อถังน้ำขนาด100 ลิตรอยู่ด้านนอกโดยเอาขาตั้งวางถังแก๊สวางหัวแก๊สเนี่ย เป็นฐานรอง แล้วคราวนี้ปัญหาของผมก็คือเจ้าตัวถังที่อยู่ด้านนอกเนี่ยมันมีความสูงของตัวก๊อกน้ำ มันเตี้ยกว่าเจ้าตัวอ่างล้างมือของผมตัวเนี้ยตัวอ่างล้างมือผมตัวนี้มันจะอยู่ในระดับสูงกว่าเอวประมาณนิดนึงนะครับแต่ว่าด้านนอกเนี่ยมันจะสูงประมาณสัก เลยหัวเข่ามานิดเดียว แล้วคราวนี้ปัญหาของผมคือ ถ้า ผมใช้รูปแบบก็คือใน การ ใช้แรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงจาก ด้านบนไหลลงล่างส่วนสูง ไหลลงหาส่วนที่ต่ำกว่า จะใช้ในกรณีอ่างล้างมือแบบผมไม่ได้เพราะว่าถังด้านนอกผมดันเตี้ยกว่า อ่างด้านในคราวนี้ก็เกิดปัญหา ผมลองติดตั้งเรียบร้อยปรากฏว่า ไอ้เปิดตรงเนี้ยมันเปิดยังไงมันก็ไม่ไหลมันจะไหลได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะว่าไอ้ถังนอกมันเตี้ยกว่าตัวอ่างข้างใน ผมเลยไปเจอนี่ผมจะพาดูตัวนี้ อุปกรณ์ขออนุญาตนั่งครับ อุปกรณ์ตัวนี้มันคือ ปั๊มน้ำที่เป็นปั๊มอัตโนมัติ ตามหลักการแล้วเนี่ยก็คือตัวนี้เขาจะเอาไว้ ต่อกับฝักบัวอยู่ในห้องน้ำในบ้านในครัวเรือนในห้องน้ำใครที่แรงดันน้ำค่อนข้างต่ำเขาก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะฮะในการที่จะปั๊มน้ำให้ฝักบัวมันไหลดีขึ้นมันโฟล์ขึ้น ผมก็มานึกว่า ถ้าหลักการมันคือปั๊มน้ำให้มันไหล แรงขึ้น ดังนั้นมันย่อมสามารถที่จะดูดน้ำจาก ถังน้ำที่มีความสูงต่ำกว่าตัว อ่างตัวนี้ได้ ผมเลยสั่งมาตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ600กว่าบาทครับมี ติดตั้งไม่ยากมีทางน้ำเข้าตัวนี้คือสายน้ำดีที่ผมต่อมาจากด้านนอกแล้วก็ตัวสายน้ำดีตรงนี้ก็คือสายที่ต่อจากตัวเครื่องเข้าหาตัวอ่าง นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กแบบนี้ไว้ตลอดผมจะมาโอ้โหขออนุญาตครับทดสอบว่ามันใช้งานได้จริงไหม นี่นะฮะ ย้ำก่อนนะครับว่าก็คือถังด้านนอกผมเนี่ยมันเตี้ยกว่าเจ้าตัวอ่างด้านในนะฮะดังนั้น กฎของแรงโน้มถ่วง ของที่อยู่บนที่สูงไหลบนไหลลงมาที่ต่ำนี่ใช้ไม่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูก่อนปุ๊บเนี่ย นะฮะพอเปิดแบบนี้ น้ำนี่คือน้ำที่ คงค้างอยู่ข้างในปั๊มเจ้าตัว ไอ้ตัวเนี้ยของผมมันยังไม่ได้ทำงานนะครับถ้าผมมา แตะมันนิดนึง เนี่ยนะฮะผมมาแตะนิดนึง มันก็จะไหลแรงขึ้น นี่พอผมปิดปั๊บนะลองเปิดใหม่ นี่เห็นไหมครับ ผลคือ เจ้าตัวปั๊มเนี่ยมันก็สามารถที่จะ ดึงน้ำจากอ่างทางด้านนอกของผมเนี่ย มา ลงในอ่างล้างมือตัวนี้ได้อย่าง ผมว่าพอเพียงพอกับความต้องการใช้แล้วก็ความแรงของน้ำเนี่ยใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย โอเคเดี๋ยวผมพา เพื่อนๆไปดูด้านนอกว่าที่ผมบอกว่ามันต่ำกว่า ด้านในเนี่ยมันต่ำกว่าจริงไหมครับโอเค อาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผม ปิดแล้ว 3 ทุ่มกว่า โอเคครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูอ่างด้านหลัง ตอนนี้ 3 ทุ่มมันจะดูมืดๆหน่อย ครับ <coughs> เจ้าตัวนี้ครับก็คือถังขนาด100 ลิตรที่ผม ซื้อมาจาก Shopee แล้วก็เอามาต่อที่แรกก็คิดว่าเจ้าตัว ขา วางเตาแก๊สหัวเตาแก๊สตัวนี้มันจะสูงกว่าอ่างล้างมือแต่พอเอามาตั้งแบบนี้ ตัวหัวก๊อกน้ำตัวนี้ปรากฏว่ามัน เตี้ยกว่า ตัวอ่างครับผมก็เลยใช้ไม่ได้นะฮะ ก็ได้ตัวปั๊มนั้นมาก็ถึงสามารถที่จะดึงน้ำแบบนี้ได้ส่วนตัวท่อเนี่ยผมยังไม่ได้เก็บงานให้เรียบร้อย ตัวนี้นะครับผมเอาตัว ซิลิโคนมาแปะไว้ก่อนแล้วก็ เอาตัว สีมาทาเพื่อกลบสีดำพอดีสั่งตัวซิลิโคนมาผิดมันจะเป็นสี ดำแต่จริงๆผมอยากได้สีขาวแล้วก็ซื้อตัวประปาไอ้สีฟ้าๆตัวนั้นน่ะ มา ต่อให้เป็นทางน้ำเสียออกมาจากด้านในครับ แล้วก็หลักการของผมคือนี่ผมจะอาจจะดูยากๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันมืด ผมใช้ ตัวสายยางต่อกับ ก๊อกน้ำมาต่อเข้าที่ถังตัวนี้ นะฮะ มันก็จะเป็นการเอาน้ำจากตัว ถังเดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะเยอะไปเดี๋ยวน้ำหนักเจ้าตัวนี้มันจะน้ำหนักมันจะเยอะไป นะครับ ก็ดึงน้ำจากตัวก๊อกข้างล่างที่มันจะไหลบ้างไม่ไหลบ้างมาเก็บไว้ในถังตัว100 ลิตรตรงนี้เพื่อจะเอามาใช้ในตัวอ่างล้างมือด้านในโอเค ครับ เดี๋ยว มันมืดหน่อย เดี๋ยวขอมาปิด ตัว อ่างล้างมือตัวนี้ก่อน ผมเปิดไว้เมื่อกี้ โอเคแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนี่ผมภูมิใจที่จะ อวดเพื่อนๆมาก นี่ เพื่อนๆเห็นเจ้าตัวอันนี้ไหม เนี่ย ปกติเจ้าดาวเรืองตัวนี้มันไม่มีนะที่ คลินิกผมเนี่ยผมปลูกแค่ตัวไทรเกาหลีที่อยู่หน้าห้องน้ำแต่ตัวนี้เป็นดาวเรืองที่คุณ ป้าเจ้าของบ้านของที่ดินที่ผมมาเช่าเนี่ยแกปลูกให้แกบอกว่ามันเป็นพืชล้มลุกไม่มีรากอะไรมันจะดูสวยงามถ้าต้นมันโตขึ้นแล้วเราไม่ตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันจะดู แกว่าสวยงาม <laughs> โอเคครับแล้วก็ผมก็ว่ามันสวยดีนะฮะอาจจะดูยากหน่อยเดี๋ยววันหลัง ผมถ่ายตอนกลางวันให้ดูอีกทีแต่คลิปนี้ผมก็มาเล่าเรื่องของตัว อ่างล้างมือของผมที่ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มาเปิดให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ ใช่ไหมครับมันจะดูว่ามันจะไหลค่อนข้างเบาแล้วก็กดตรงนี้นิดนึง นี่นะครับจริงๆเราตั้งเป็นอัตโนมัติได้นะแต่ว่าผมยังไม่ได้ตั้งนะครับตอนนี้ก็ทดสอบให้เพื่อนๆดูว่ามันใช้งานได้นะครับนี่ นะฮะเราจะมาตั้งตัวนี้อัตโนมัติแล้วก็มากดปุ่มตรงสี เขียววงกลมตัวนี้นะฮะให้อักษรให้สีเขียวเนี่ยมันมากระพริบในส่วนของสีแดงตัวนี้แล้วก็สีเขียวตรงกลางแต่ถ้าเราเสียบปลั๊กใหม่ๆเนี่ยเจ้าตัวสีเขียวตัวแรกเนี่ยไฟตัวนี้มันก็จะติดแบบสว่างเลย2ตัวนี้นะครับเวลาเปิดน้ำมันก็จะไม่ไหล นี่นะครับ โอเค แล้วก็อย่างที่ผม เล่าไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัว ผนังตัวเนี้ย มันคล้ายๆกับกระดาษอัดคล้ายๆกับพวกหลังคาทีบาร์ที่เป็นเพดานผมก็เอาตัว สกรูมายึดแล้วมันยึดไม่ได้ ก็เลยต้องอาศัยตัว ยาแนวแล้วก็ตัว ซิลิโคนมายิงตรงนี้ให้มันชิดกับผนังแต่ก็ถามว่ามันโอเคไหมผมก็ว่ามันโอเคอยู่ถ้า ไม่มีเด็กมาแขวนนะตรงนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคครับคลิปนี้ไม่ได้มี สาระอะไรมากมายเหมือนเดิมมาเล่าเรื่องอ่างล้างมือก็ถือว่าเป็น2 EP ที่เล่าเรื่องอ่างล้างมือ มา2 EP แล้วก็คงเป็น EP สุดท้ายแล้วสำหรับเรื่องอ่างล้างมือ ก็เป็นอันที่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่า ผมได้ ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องอ่างล้างมือภายในคลินิกยังไง แล้วก็แก้ไขเรื่องระบบน้ำยังไง ก็เป็นอย่างที่ผมเล่ามาทั้ง2คลิปเลยนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ